ทำไมเราไม่คว้าใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเนาะเข้ามาศึกษาก็ยังทำงานอยู่นะคะยังทำงานต่อเนาะ พอศึกษาจนเข้าใจรู้เรื่องได้เข้าไปเรียนนะ แล้วก็ได้มาทำคลิปกับครูมิ้นก็เริ่มเข้าใจว่าการทำคลิปเนี่ย มันจะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตถ้าเรามาศึกษาจริงๆใช่ไหมคะ ก็ได้เข้าเรียนกับรูบี้คนที่โคจักรวาลด้วยเนาะท่านก็จะเป็นลูกศิษย์ของครูมิ้นอีกทีหนึ่งทุกคนก็คงจะรู้ทำให้เราได้ปรับ mindset อะไรต่างๆนะคะ จนวันหนึ่งเราเรามีทีมงานโตขึ้นแล้วเรายังอยู่ที่เดิมนะคะ ที่เดิมทีมงานก็แซงขึ้นไปละนะคะสำหรับ sapphire ครูพิริยะเนาะคนหนึ่ง เอาเขาขึ้นไปตำแหน่ง sapphire แล้วเราเป็น upline อยู่ข้างบน นะคะก็เลยเกิดความคิดว่าเราเป็นผู้นำเรามีทีมงานแล้วเราจะต้องเป็นผู้นำที่ดี นะคะก็เลยตัดสินใจนี่แหละค่ะตัดสินใจที่จะผันตัวเองมาตรงนี้เพราะเราดูแล้วครูแก้วก็เป็นคนที่ทำออนไลน์มา นานมากนะคะถึงจะไม่เต็มที่แต่ก็คือรู้ในระบบเนาะก็นั่นแหละค่ะก็คืออย่างท่านประธานพูด ที่ใครอยู่ในเวทีที่ห้องเรียนวันอาทิตย์ประจำท่านจะพูด นะคะ ก็ไม่สำเร็จกันก็มาเจอตรงนี้มันไม่เหมือนนะคะ ก็เลยมุ่งมั่นเนาะพอแล้วก็ไปเรียนสตาร์ทอัพรับแสน นะคะถ้าใครมีโอกาสนะอย่าบอกว่าได้ไปเรียนแล้วอะ ครั้งเดียวไม่พอนะคะทุกคน ครูแก้วไปครั้งแรกรุ่น4จำแม่นเลยครูพี่น้อยพาไปครั้งแรกยืนงงในดงสตาร์ทอัพรับแสนค่ะ กลัวมากเลยช่วงที่เขาเรียกว่าตอบคำถามเนาะเขาบอกว่าขวดทองคำแต่มันเป็นขวดมรณะกับฉันนะฉันจะตอบยังไงอะสั่นไปหมดมารีบโยนเลย แต่พอเราไปเรียนรู้แล้วทีนี้อยากได้ เต้นรอถือรอเต้นรอไม่ได้สักทีอยากตอบนะคะด้วยความที่เราเรียนเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะ คอร์สสตาร์ทอัพรับแสนนี้ก็คือเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่ดีมากๆเนาะสำหรับใครถ้ามีโอกาสนะคะแล้วมันก็ถูกมากๆด้วยนะคะ200 บาทโอ้โหกับข้าวทั้งแบบ เนาะเช้ากลางวันเย็นแล้วมี snack อะไรอีกโอ้โหแล้วคุ้มค่า แล้วก็ความประทับใจของวันงานเรา31นะคะ ประทับใจแบบเราไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้ตื่นเต้นนะคะเดินก็แทบจะไม่ออกนะสั่นนะจำตัวเองได้เลยว่าตอนที่ รับ ป้ายกับท่านประธานนะรู้เลยว่าตัวเองในปากนี่สั่นนะกลัวจะเดินสะดุดก็ปานนั้นนะคะแต่ดีใจเนาะมันเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าการเราเป็นผู้นำแล้วอ่ะท่านประธานจะให้เกียรติให้เกียรติเราอ่ะ ให้เกียรติเราอ่ะสำหรับในการที่ว่าคุณ ทำคุณสมบัติให้ตัวเองเนาะไม่ได้ทำให้บริษัททุกคนก็รู้ และมันก็คือประทับใจแล้วในนี้คือครอบครัวทุกคน เป็นครอบครัวกันหมดเลยหันไปทางไหนก็นะไม่เคยเจอนะคะอันนี้ประทับใจจริงๆแล้วครูมิ้นนี่ก็คือให้เต็มที่ นะคะโค้ชครูทุกท่านเลย ไม่ว่าจะในห้องเรียนนะคะเพราะว่าครูแก้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกศิษย์คอร์สเกมของ Ruby Community ด้วยเนาะนะคะก็จะได้ หลายๆอย่างโชคดีไงแล้วก็ได้แบบอมรอนสุมาลีเซมคูมินของเราเป็นอัพที่สูงขึ้นไปแล้วท่านก็เก่งเรื่องทำคลิปนะคะถ้าใครที่แบบว่ามุ่งมั่นนะคะเนาะ ท่านรออยู่ที่พระราม3ค่ะครูแก้วก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะ ไปลุยนะคะต้องไปเรียนให้เก่งกว่านี้ให้รู้เพราะว่าเราทีมงานโตขึ้นเราจะยิ่งเติบโตเติบโตขึ้นใช่ไหมคะเมื่อวานก็มีคนใหม่มาจากทางใต้กับครูพิยาเนาะ2คน3คนที่เข้ามาดูหน้างานทุกคนก็บอกดีนะสนใจแล้วนี่แหละค่ะการที่เขาเปิดใจมาแล้วเห็นของเราอ่ะมั่นคง นะคะแล้วก็ลุยเลยค่ะแล้วมันเป็นความภูมิใจจริงๆเนาะถ้าเราต้องเป็นผู้นำต่อไปแล้วก็ประทับใจโค้ชครูแล้วก็ขอบคุณ ครูมิ้นนะคะรูบี้ไม่ใช่ <laughs> แอมรอนนะคะสุมาลีแซ่หมู่นะคะขอบคุณรูบี้โคเนตี้โคจักรวาลขอบคุณโค้ชครูทุกท่านเนาะขอบคุณแอมรอนอาจารย์ชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ขอบคุณแบล็กเดมอนศิพัชชาภูลหิรัญธนกุลขอบคุณพ่อแม่ทางธุรกิจของเรา ท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรและคุณพัฒลีไพศาลสรวัตรนะคะขอบคุณไปถึงผู้ก่อตั้งคอร์สเกมมหัศจรรย์นะคะ
ครูแก้วใจ ประทับใจอะไรบ้างในงาน และประทับใจคำพูดอะไรของใครบ้าง
โอ้ประทับ
ที่แบบจับประเด็นได้เลยอะ
โอ้ ประทับใจนะคะ
อย่างเช่นครูมิ้นเมื่อวานเนาะอย่างเช่นครูมิ้นเมื่อวานน่ะ
ค่ะ
จำคำเดียวของครูท่านประธานบอกว่า เราต้องโฟกัสไปที่รูเงี้ย เราต้องเป็นรูบี้
<chuckles> ใช่ค่ะ
ชอบมาก
เนาะ แล้วท่านก็แบบว่าทุกครั้งท่านจะมีแบบ
ลองดูซิว่า เธอ ใช่เธอประทับใจอะไรบ้างเธอลองพูดซิของฉันประทับใจท่านประธานมาก
โอ้ โอ้ประทับ
ประทับใจตรงที่ว่า
ใจนะ
ไปหารูมา แล้วก็โฟกัสไปที่รู
<laughs> ใช่นะท่านก็บอกว่า อันดับแรกนะใช่ไหมคะ เราต้องมีรู แล้วก็คือไม่รู้ค่ะประทับใจท่านประธานคำนี้ด้วยว่ารูบี้นะอย่าไปคิดว่าเป็นอะไรคือต้องเป็นรูบี้คือมนุษย์เงินแสนอย่างน้อยๆนะ ดังนั้นแล้วในเราจะตั้งในทีมงานที่เนี่ยนะคะเราจะตั้งว่ารูบี้แค่ทางผ่านนะคะ หลักล้านคือเป้าหมายนะคะเนาะอันนี้ก็คือท่านก็ให้บอกว่าอย่างน้อยๆอ่ะท่านประธานบอกผู้คนต้องมี ตำแหน่งรูบี้ประดับไว้เลยเนาะนะคะก็ประทับใจแหละทั้งแบบทุกท่านเลยค่ะโค้ชครูนะโค้ชจัมโบ้เนี่ยก็ทุกครั้งที่ไปเรียนอู้นะคะจะมีเทคนิคมี เขาเรียกว่าปรัชญาให้เราได้คิดนะคะ คือประทับใจแหละค่ะครูมิ้นนะคะครูมิ้นก็แบบว่าเป็นคนที่แบบ มาเน้นเราก็อยากให้ทุกคนสำเร็จ ย้ำพวกเธอทำยังไม่พอนะ ต้องทำให้มากกว่านี้แล้วต้องปิดXL ให้ได้อย่างครูมิ้นอะไรเงี้ยเราต้องอย่าหลงประเด็นนะคะคือ เราเข้ามาแล้วคือเราอยู่ตรงเนี้ยเราต้องมีรายได้อย่างเดียวเพราะว่าทุกวันในปัจจัยเนาะคือมันรวมๆคือประทับใจหมดแหละค่ะครูมิ้นค่ะ ประทับใจในทีมออนไลน์ของเราแล้วก็โค้ชครูอะนะคะ
เมื่อวานแชร์ประสบการณ์นิดนึงซิตอนท้ายๆที่คุณมิ้นให้เรื่องของไลฟ์สดยังไงให้ได้ตังค์ที่สอนละเอียดยิบเลยอันนั้นน่ะลองดูซิว่าเรามีอะไรขาดตกบกพร่อง
นะคะเนาะคือหนึ่งเนาะการเข้ามา ในไลฟ์คุณมิ้นก็บอกอยู่แล้วว่าให้ตั้งว่า คุณเข้ามาใน คำว่ามือใหม่ มือใหม่หรือมือเก่าก็ได้เนาะ นะคะ เข้ามาในต้องการอะไรใช่ไหมเราต้องมองจุดประเด็นที่ว่าFC หรือใครเข้ามาเนี่ยในเราต้องถามเขาต้องการอะไร นะคะเขาต้องการอะไรอยากสร้างตัวตนอยากมีรายได้หรือเข้ามาเพื่อ จุดประสงค์อะไรเนาะแล้วคุณเมย์ก็บอกว่าให้เน้นจุดเป้าหมายที่เขาต้องการ คือคนใหม่เนาะที่เขายังไม่รู้เรื่อง ในการเล่น TikTok เขาต้องการทุกคนต้องการเข้ามาเนี่ยอยากรู้กฎระเบียบอยากรู้แนวทางอยากสร้างตัวตนอยากมีรายได้ นะคะเราต้องจับจุดให้ได้จับประเด็นให้ถูก ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรใครมาบางทีก็ไม่ได้ทักทายอันนี้จุดสำคัญจริงๆเนาะเหมือนเราไปอ่ะถ้าเราพิมพ์เข้าไปตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะผู้จัดเขาไม่ได้ทักเราเลยก็ออก นะคะต้องออกเราต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนเนาะใครมาก็ตามเราก็ทักทายแล้วก็ถามเขา นะคะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้ในหน้าไลฟ์มากๆเลยในการที่เราไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้คนมาไลฟ์อยู่ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็บางทีก็บอก สนใจแต่เราไปส่งต่อไม่เป็นไม่ถูกเขาจะต้องการอะไรเราต้อง แนะนำเขาตรงนั้นแล้วก็ดึงเข้ามาที่ห้องเรียน ให้ดึงมาที่ห้องเรียนเลยแล้วก็ให้ว่าเนี่ยนะคะเราต้องไปตอนเนี้ยเรามีโควต้าเรียนนะใครอยากเรียนใครที่เอาจริงน่ะมาเลยเนาะเหลือแค่10ที่นั่งครูมิ้นจะบอกว่าให้เน้นตรงนี้แล้วก็ ให้มาเรียน นะคะ ตรงจุดประเด็นแล้วก็อยู่ที่ตัวเรา นะคะคืออะไรก็ตามเนาะต้องสำเร็จก็อยู่ที่ตัวเราถ้าเรามุ่งมั่นเราทำความเข้าใจส่งต่อถูกเราสำเร็จ นะเหมือนครูมิ้นบอกว่าเนี่ยรอคีย์อยู่18แพลตินัมโอ้โห ขนลุกใจฟูนะคะใจฟูมากๆต้องเรียนรู้เทคนิคจาก แอมรอดสุมาลีเซหมูครูมิ้น TikTok TV ของเรานะคะทุกคนเราก็ประทับใจทุกคนเลยค่ะ ครอบครัวของเราเนาะ Top Up to Rich ค่ะครูมิ้นค่ะ คืนไมค์ค่ะเผื่อว่าจะให้ใครแชร์ประสบการณ์แบ่งปันด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะครูแก้วใจนะฮะ